ดีวันนี้ฉันมาซื้อของ และฉันก็ย้ายบ้านแล้วด้วย เพราะว่าบ้านเก่าฉันนั้นเซิร์ฟมันพัง ฉันก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่บ้านเจ้าบ้านหนึ่ง เพราะว่างบฉันหายไปหมดแล้ว วันนี้ฉันก็เลยมาซื้อของ ว่าจะเอาอะไรเข้าบ้านดี แป๊บนึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ส่วนน้ำฉันก็เอาเป็นน้ำแร่ดีกว่า ส่วนโซนผักพวกนี้ฉันเอาเป็นอะไรที่ฉันชอบละกัน น่าจะพอแล้วมั้งแต่ฉันชอบพวกผลไม้แบบนี้มากเลยงั้นเอาไปเลยละกัน กล้วย กล้วยด้วย กล้วยด้วย โอเคมันฉันมาที่โซนขายเนื้อเรียบร้อย อันนี้เนื้อไก่หรือเปล่านะ เอาไปเถอะ เนื้อแบบนี้ก็น่าดี ก็ดีเหมือนกันนะ มีไข่ด้วยก็ไม่บอก มีน้ำส้มด้วย โอเคเรียบร้อยไปจ่ายตังกัน แต่ฉันต้องการนูเทลล่าเอาไปด้วยเลย ฉันไม่มีเครื่องปรุงเอาที โอ๊ย ข้าวฉันต้องการข้าวอีก นี่ค่ะ ทำบึ้นเครื่องหน้าบ้านฉันก็ไม่รู้เนี่ยแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อย สงสัยฉันต้องไปไล่แล้วล่ะ ไออ๋อ โอ้ยดังอีกแล้ว งั้นถ้าเกิดมีเสียงแทรกซ้อนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ งั้นกลับบ้านกันเลย โอเคฉันกลับมาถึงบ้านแล้ว ตู้เย็นฉันก็เล็กนิดเดียว งั้น อาหารกระป๋องไว้นี่แล้วกัน โอเคเรียบร้อยแล้ว ฉันได้แต่งบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะ ส่วนอาหารแมวนั้นก็ ไม่มีเลย งั้นก็ ฉันจะพูดยังไงดีล่ะ งั้นก็ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เดี๋ยวฉันให้แมวกินอาหารฉันก็ข้าวฉันก็ได้ เดี๋ยวฉันปรุงแต่งข้าวแซลมอนมาให้พวกแมวกินเอง ดูเหมือนว่าพวกแมวนั่นก็จะหิวแล้วด้วยเนี่ย สงสัยงั้นต้องทำเมนูให้แมวกินซะแล้ว เรียบร้อย เอ๊ะ เอาน้ำจากตรงนั้นไม่ได้หรือไง ใส่น้ำไม่ได้หรอกเหรอเนี่ย งั้นก็ให้พวกแมวกินอย่างนี้นี่แหละ ส่วนฉันทำอาหารฉันเอง เฮ้ยแต่ลืม ฉันต้องป้อนแมว เดี๋ยวนะ ฉันก็มีอาหารแมวนี่ โอ้ย อาหารใส่ไม่ได้ อ่ะ ให้กินแบบนี้แล้วกัน มาดูอาจแบบทุเรศไปหน่อยก็ช่างเถอะ ฉันจะไปเที่ยวไหนดีนะ ไปสวนสัตว์ดีกว่า ข้าวหุงเสร็จยัง โอ๊ย ยัง งั้นไปสวนสัตว์ดีกว่านะ ฉันได้มาเข้าสวนสัตว์เรียบร้อย วันนี้ฉันมาดูสัตว์อย่างเดียว อุ้ยเจ้าพวกสุนัขจิ้งจอกน่ารักจังเลย คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เอามาแล้ว โอ้ยกินขี้ตัวเอง โอ้ยดูเจ้าพวกนี้สิ น่ารักจัง ถ้าฉันทำได้นะ ฉันจะสมัครเป็นพนักงานของที่นี่ ดูสิเจ้าหมีกับเจ้ากระต่ายน่ารักมากเลย เดี๋ยวฉันเอาข้าวมาให้อีก หวังว่าพวกเขาจะหิวอิ่มแล้วนะ งั้นฉันเอาไข่ไปด้วยละกัน โห ฉันได้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว งั้นฉันก็ทำเป็นพนักงานของที่นี่ก่อนละกัน ฉันสามารถฟักไข่พวกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้หรอกเหรอ ดูแบบนี้ล่ะ เอ๋ก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอ โอ้เสียดายจัง แต่เดี๋ยวนะมันมีที่ฟักไข่นี่ งั้นเอาไปเลย วางไว้นี่ละกัน แล้วส่วนน้องเพนกวินน้อยนี่สิ น่ารักจริงๆ โอ้โห ไข่ก็เยอะเหมือนกันเลยนะเนี่ย เอาหอยพวกนี้ไปให้พวกสัตว์ดีกว่า ฉันให้สัตว์น้ำ พวกวาฬมีกุ้งอยู่แล้วคงไม่เป็นไรหรอก ดูสิพวกมันกินใหญ่เลย โอ้ยพวกหมีนี่น่ารักจังเลยนะ เอ๊ะ เจ้าวาฬตัวใหญ่ไม่กินหรอกเหรอ น่ารักจริงๆ นี่ไง สงสัยฉันน่าจะเงินเยอะแน่ดูเลย ถึงแม้เงินฉันจะหายไปแต่ยังไง ฉันก็รวยอยู่ดี ถึงฉันค่อยจ่ายก็ได้ นี่ปลาเหรอเนี่ย มาให้หมดเลย สงสัยต้องให้พวกนกกินบ้างแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะ ฉันมาเที่ยวที่นี่ก็จบแล้ว ขวดนมเหรอ น่ารักจัง งั้นฉันต้องเอาไข่พวกนี้ไปฟักแล้วล่ะ